ขยี้ตาแรง เอวา พาทัวร์นี่หรือห้องนอนแม่บ้านเห็นแล้วตะลึงไปตามๆกัน เป็นทายาทหมื่นล้านตระกูลดังและเป็นเจ้าของธุรกิจหมื่นล้าน ไทยนครพัฒนาสำหรับเอวาปวรวรรณหรือ เอวาตลกหกฉากบ้านที่เอวาอาศัยอยู่นั้นเป็นตึก 13 ชั้นอาศัยอยู่รวมกัน 22 คน ซึ่งล่าสุดใน TikTok @sunflower ได้โพสต์คลิปพาดูห้องนอนแม่บ้าน พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า เปิดห้องนอนแม่บ้านบนตึก 13 ชั้นของเอวา เมื่อเปิดประตูเข้าห้องไปก็ถึงกับตะลึงเพราะในห้องนอนแม่บ้านนั้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบทุกอย่าง แน่นอนว่าต้องมีเตียงแอร์ทีวีจอเบนตู้เย็นรวมไปถึงห้องน้ำที่แยกเป็นสัดส่วน บอกเลยว่าดีจนหลายคนอึ้งไปตามๆกันเลย พร้อมทั้งเข้ามาคอมเมนต์ว่า ห้องแม่บ้านมีแอร์ด้วยเลิศมาก แม่บ้านดื่มน้ำเอเวียงเลิศไม่ไหว แม่บ้านสบายกว่าชั้นอีกกบ รับสมัครแม่บ้านเพิ่มไหมคะคุณเอวา ห้องที่แม่บ้านคือดีกว่าหอที่ฉันเช่าอีกโอ้ยเนี้ยละนะราเขาเรียกว่าเจ้านายดีแบบนี้ล่ะค่ะ